สวัสดีค่ะ อ้อมขวัญจาก วาลด์ พอทเทอรี่ค่ะ วาลเป็นแบรนด์จากอิตาลีค่ะ แต่มีฐานการผลิตในไทย ที่เราผลิตอยู่ตอนนี้ก็มี Tableware Cookware Home and Decor แล้วก็ Gift ค่ะ งานที่นี่จะเป็นงานฝีมือนะคะ จะเป็นงาน hand paint ทั้งหมด เราใช้ฝีมือจากคนไทยค่ะ จุดเด่นของที่นี่ตอนนี้ก็คือ cookware ค่ะ cookware ของเราเป็น cookware ที่ทำจากดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันหุงต้มได้ เหมือนที่เราใช้หม้อทั่วๆไปเลยค่ะ แต่จุดเด่นของที่นี่ก็คือหม้อของเราค่ะ ดีไซน์สวยงาม ใช้งานได้ปลอดภัย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำอาหารได้อร่อยมากค่ะ เพราะว่าด้วยการที่เราทำแบบ slow cook อะค่ะ ด้วยความที่หม้อเขาค่อยๆร้อน ช่วยทำให้โปรตีนนะคะ มันอยู่กับเราได้นาน หมายถึงว่า save โปรตีน แล้วทำให้อาหารคงคุณค่าของอาหารได้ดีอะค่ะหม้อของเรานะคะ นอกจากจะทำอาหารได้อร่อยแล้วนะคะ ยังช่วยเราประหยัดแก๊สด้วย ด้วยความที่ว่าหม้อของเราเวลาปิดแก๊สแล้วอะค่ะ ความเดือดภายในหม้อนะคะ ยังไปต่อได้ สองถึงสาม นาที ฉะนั้นน่ะมันจะเก็บความร้อนได้ดีมากค่ะ ทำให้อาหารของเราเนี่ยอุ่นไปได้นานค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือทำความสะอาดง่าย ดีไซน์สวย แล้วก็สามารถตั้งเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารได้เลยค่ะ